ทำอะไรจะมีตังค์ทำอะไรเฮ้อ สาวน้อยจะมาเกาหัวอย่างนี้ไม่ได้นะครับ โอ้โห
นี่หรือเปล่าเจ๊สา
คันหูไม่รู้เป็นอะไร โอ้โหมันรู้สึกมันคันแถวแถวแพมเพิร์สมันนะครับ มีตังค์จ้าเอ๋
อืม
ไม่ใช่นะครับมันกัดขาตัวเองนะครับ จะกัดขาตัวเองแบบนี้ไม่ได้นะ
จริงๆเหรอเจ๊สา พี่ว่าเอาเอกสารหนูไปทิ้งไหนอ่ะ พี่ว่าทำเอกสารหนูหายอ่ะ
อืม อืม กัดขาไม่พอหากัดหางอีกอือหือ หน้ามึนกว่านี้จะมีอีกไหม จ๊ะเอ๋ มันกัดขาตัวเองทำไมอ่ะ อืม <laughs> มันจะเอามูจมูกแย่เข้าไปในแพมเพิร์ส
เอาแล้ว
เออ เออ ได้ไงจริงๆด้วย มันจะไป มันจะไปดมจีโมมันแน่เลย
โอ้ยพี่ตุ้ม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่อ้ออะ
ถ้าเดินเหมือนหมาหรือเหมือนเป็ดเนี่ย
พี่อ้อเอาเอกสาร ไปไว้ไหนอ่ะ เอกสารอะไรคะ เป็นเอกสารที่พี่นั่งคุยกับคุณเปาโลอะค่ะ อยู่บนโต๊ะเนี่ยแหละไหน
กินอะไร
จ้ะ มันก็ไปเริ่มจากตรงใดดีล่ะพี่อ้อกับเนี่ย
<laughs> ใส่แพมเพิร์สด้วย
ซึ่ง แกให้พี่สาหร่ายไม่หมด หนูอะวางไว้ที่จะเซ็นอ่ะ จะเป็น